สวัสดีตอนเย็นนะครับผมนี่ลุยจะไปใส่เนาะไปใส่ลูก ฮะ โอ้ยังหาอยู่ยังอันนี้อยู่
นั่นอีมันอยาก
นี่พอผู้อยาก
อยากไปกินหมูกระทะค่ะ
ตรง ตรงเนียงผู้พิชิตหมูกระทะทั่วโลกนะครับ
หนูขี่ไปแล้วตีน้อยมึงไปมึงมามึง
พี่น้องนะครับ สติ๊กเกอร์มาติดแล้วนะครับผม สินค้าแพรวพราวนะครับ ไปดูกัน ไปดูกันพี่น้อง ไปแก้วไว้ตรงนี้
ค่ะ
กินเผื่อนะ ไปแล้วนี่ลุยไปแล้วครับน้องมา สวยงามพี่น้องนะครับผมสวยงามตามท้องเรื่อง คันนี้ก็เป็นรถ ขนสินค้านะครับผมไปขายตามบูธไปเปิดบูธนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ สวยงาม เฮ้ย จึ้งมาก สวยงามมากนะครับ สวยงามจริงครับ ไปแล้วนี่ลุยไปแล้ว พาตรงนี้ไปกินงาน นะครับผมข้างหน้าก็จะเป็น ข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้แพรวพราวนะครับยังไม่ติดเลยพี่น้องตอนนี้ช่างมาติดให้ถึงที่เลยนะครับ <coughs> เราชมตอน เราชมตอนติดเสร็จนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับ สีชมพูเลยครับสีอะไรใช่ไหม โทนสีชมพูนะครับเมียเขายังมาสีชมพูอยู่
แบบแบบอย่างนี้
สวยงามมากครับ
อะไรมึง
ไหน เขาเอาแค่ตรงนี้นี่ อันนี้ไม่เอา ไม่ตัดเอา
อันนี้อยู่ได้นานไหมพี่ อยู่ได้กี่แค่ปีหนึ่งสีจะอ่อนลงไหม
ปีปีหนึ่งไม่เท่าไหร่ถ้าไม่ตากแดดมากก็
อ๋อแต่น่าจะ
แต่ถ้าโดนแดดจะๆก็ปีหนึ่งก็
<laughs> จะได้ตากนะ
drop ลงเยอะอยู่
อ๋อโอเค ประมาณนั้นสติ๊กเกอร์ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง
ราคานี้นะ
สติ๊กเกอร์ประมาณนี้ครับสวยงามตามท้องเรื่องนะ
แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะแทบไม่รู้สึกปีหนึ่ง
อืมทีนึงก็ยังเป็นชัดอยู่นะ เป็นรถสินค้าพี่น้องครับนะคันนี้ก็จะขนสินค้าครับ ลูกค้าซื้อดีมาก ขายดีแห้งครับผมตอนนี้บอสแพรก็ไลฟ์สดอยู่ครับไปดูได้ที่เพจที่ ศูนย์ <coughs> สินค้านะครับผมแพรวพราวแสงทองเอฟพีครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูในเพจดู แชร์ดู ช่างนี่แม่ง
ยอดพี่น้องสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ข้างหน้าข้างหน้าเป็นโลโก้ใช่ไหมพี่
ใช่
เป็นโลโก้แพรวพราวตัวใหม่นะพี่น้องนะครับผม
ต้องไม่รีบแล้ว
อยู่ที่
คลิปนี้นะครับ
ไปจิ้มจาวอยู่นี่
พรุ่งนี้เจอกันที่ แก่งคอยสระบุรีนะพี่น้องนะผู้ใดสนใจ สินค้าอย่าไปดูที่หน้างานหรือว่า ไปชมหมอรำนะครับให้กำลังใจกันได้นะฮะ สวยจริงๆนะครับ พระเอกเป็นยังยังมาบอกอยู่ว่าพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตรอดูนะ คันของพี่อ่ะสวยมาก <laughs> พระเอกมาครับ สวยจริง
มันแบบใหญ่เลย
โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ
เข้ากล้อง
สวยงามนะครับ ข้างหน้าจะเป็นโลโก้แพรวพราวนะครับผมพี่น้อง ด้านข้างก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง โทนชมพูนะครับ <coughs> ถูกใจเจ๊เยาโทนชมพูพี่น้อง เป็นใจเจ๊เยานะครับ อ่ะสวยงาม
ผมก็ม่วนดู
สวยงามนะครับ เจอตามสี่แยกทักได้นะครับใครอยากซื้อสินค้านะครับผมพี่น้อง พาวคอฟฟี่หรือว่าโตเกียว โลชั่นนะครับผม เอส พี กันแดดหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับเยอะแยะเลยนะครับ สั่งได้พี่น้อง สวยงามนะครับ สวยงามพี่น้อง ต่อไปก็ติดข้างหลังนะครับพี่น้องประตูหลังนะครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวมาดูตอนติดเสร็จกันนะครับ
เดี๋ยวของถูกไหม
เสร็จแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับสวยงามพี่น้องโอ้ยสวยงามมาก
ใช่
เออเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ สวยงามจริง อลังการงานสร้าง อ๋อนี่นะครับ <laughs> ชัดแจ๋วเลยนะครับ ชัดแจ๋วเต็มทั้งคันเลยพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้องนะฮะคลิปนี้ก็มาดูการติดสติ๊กเกอร์นะครับ รถประจำตำแหน่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ